สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา 9:30 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จออกณตำหนักอรุณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ประทานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในฐานะประธานจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาและคณะเฝ้ากราบทูลความก้าวหน้าโครงการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา ซึ่งประดิษฐานณวัดเทพประธานตำบลทรายขาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีโดยมีพระอธิการธาตุอธิปัญโยเจ้าอาวาสวัดเทพประธานร่วมเข้าเฝ้าด้วย พระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตามีขนาดหน้าตักกว้าง 29 เมตร สูง 45 เมตร เท่ากับตึก 15 ชั้น ทำด้วยนิลรัตนะทั้งองค์ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสืบอายุพระพุทธศาสนาเพื่อปกป้องคุ้มครองประเทศชาติและมนุษยชาติให้เกิดความสุขสันติ โดยงานโครงสร้างอาคารทางเข้าด้านหน้าอาคารหลังคาคลุมบันไดงานฝ้าเพดานภายในศาลาลอยแล้วเสร็จ100%ส่วนงานเก็บรายละเอียดแล้วเสร็จประมาณ80%งานโครงสร้างฐานบัวและองค์พระภาพรวมฐานบัวและผิวผนังองค์พระแล้วเสร็จ100%ภาพรวมงานฉาบพลอยองค์พระแล้วเสร็จประมาณ 45 ภาพรวมการเคลือบเงาผิวฉาบพลอยองค์พระด้วยน้ำยา A100 เพื่อให้เกิดความเงางามและทนทานต่อสภาพอากาศได้ประมาณ45%ทั้งนี้เนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝนทำให้ไม่สามารถล้างและเคลือบน้ำยาได้เต็มที่ซึ่งการเคลือบน้ำยาสามารถกระทำได้เมื่อชิ้นงานแห้งและไม่มีความชื้นจึงจะสามารถดำเนินการต่อได้ ในส่วนของงานระบบไฟฟ้าระบบดับเพลิงและสุขาภิบาลได้ทำการวางท่อเพื่อร้อยสายไฟแล้วเสร็จ95%วางท่อและติดตั้งตู้ระบบดับเพลิงแล้วเสร็จ90%วางท่อระบบสุขาภิบาลแล้วเสร็จ85%นอกจากนี้งานติดตั้งดวงโคมฝ้าเพดานหลังคาคลุมบันไดช่องลิฟต์คลุมบันไดด้านซ้ายและด้านขวาและศาลาลอยรวมทั้งติดตั้งสายล่อฟ้าส่วนยอดพระเกศแล้วเสร็จ100%ทั้งนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จกลางปี 2566 องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 2 วันนี้เวลา 8:40 น.ที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานครพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 2 ซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดศรีโสดาพระอารามหลวงจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อส่งเสริมให้พระภิกษุและสามเณรได้เรียนรู้การเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆบนพื้นที่สูงตลอดจนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแก่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปในการสืบทอดพระพุทธศาสนาโดยมีพระสงฆ์และสามเณรจากทั่วประเทศที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการจำนวน 70 รูปซึ่งมีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งคือสอบไล่ได้นักธรรมชั้นโทมีพรรษา3พรรษาหรือเปรียญธรรม3ประโยคมีความสนใจใฝ่รู้พระธรรมจาริกและศีลาจารวัตรอันดีงามเมื่ออบรมเสร็จสิ้นแล้วจะไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในพื้นที่ธุรกันดารทั้งนี้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสืบสานพระพุทธศาสนาให้เกิดความยั่งยืนเพื่อให้พระสงฆ์และสามเณรที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาในบวรพุทธศาสนาได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างแตกฉานและมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ถ่ายทอดเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างถูกต้องเพื่อทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงเจริญสืบไป โดยราชอาณาจักรไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพุทธมามกะ และองค์อัครศาสนูปถัมภกทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ สำหรับโครงการพระธรรมจาริกเป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นตามมติมหาเถรสมาคมปี 2508 ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในถิ่นทุรกันดารเพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคีระหว่างประชาชนในพื้นที่ราบและบนพื้นที่สูงให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วยอาศัยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาผ่านโครงการต่างๆ ปัจจุบันพระเทพกิติเวทีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นประธานคณะพระธรรมจาริก สำหรับโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 2 นี้แบ่งการอบรมเป็น 2 ช่วง คือระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 สิงหาคม 2565 และ 26 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 2565 มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดนครพนมณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดนครพนมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปโดยมีนายชาทิพย์ รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลโพตากตำบลหนองญาติและตำบลท่าค้ออำเภอเมืองนครพนมจำนวน 20 ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากพายุพัดบ้านเรือนพังเสียหายเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2565 ทั้งนี้ตั้งแต่เกิดเหตุวาตภัยทุกฝ่ายให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนมาอย่างต่อเนื่องโดยทางอำเภอเมืองนครพนมได้ร่วมกับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงมณฑลทหารบกที่ 210 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ได้ร่วมกันทำการสำรวจและซ่อมแซมบ้านเรือนราษฎรที่ได้รับความเสียหาย โอกาสนี้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมและหน่วยงานต่างๆได้มอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยด้วย วันนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งประสบกับฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 โดยมีนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานดังนี้ณจุดอพยพบ้านใหม่หมู่ 5 ตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนมอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 30 ครัวเรือนณองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนมอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ผาบ่องจำนวน 15 ครัวเรือนบ้านป่าปุจำนวน 15 ครัวเรือนบ้านแม่สะกึด 10 ครัวเรือนหย่อมบ้านห้วยปูแกงจำนวน 5 ครัวเรือนบ้านห้วยสือเท่าจำนวน 2 ครัวเรือนบ้านผาบ่องเหนือจำนวน 30 ครัวเรือนและบ้านห้วยสลอบจำนวน 10 ครัวเรือนโอกาสนี้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มอบชุดทานน้ำใจเพื่อบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบอุทกภัยด้วย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2565 ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 3-5 กรกฎาคม 2565 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2565 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยได้จัดทำสารคดีเฉลิมพระเกียรติด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆล้วนเป็นประโยชน์ต่อการพระพุทธศาสนาและประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก อัมพร อัมพโร เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนา เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 และได้เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 เพื่อเป็นศรีสุภมงคลแห่งพระบวรพุทธศาสนาสืบไปด้วยทรงเป็นพระเถระผู้เจริญยิ่งด้วยพรรษายุการสมบูรณ์ด้วยศีลสมาจารวัตรทรงมั่นคงในเนกขมมะปฏิบัติทั้งคันธธุระหรือการเรียนคัมภีร์ปริยัติและวิปัสสนาธุระหรือการเรียนวิปัสสนาทรงดำรงมั่นในไตรสิกขามิเสื่อมถอยมีพระจริยาสำรวมเรียบร้อยทรงเป็นที่เคารพสักการะทั่วสังฆมณฑลตลอดจนประชาชนทั่วไป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงรับธุระพระพุทธศาสนาเป็นพระกรณียกิจในการทรงสั่งสอนช่วยระงับอธิกรณ์หรือเหตุโทษคดีเรื่องราวต่างๆและประทานพระอนุเคราะห์แก่พระสงฆ์สามเณรในสังฆมณฑลทั่วไปตลอดจนประทานพระอุปถัมภ์แก่พุทธบริษัทโดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนอาทิด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ประทานพระคติธรรมในโอกาสต่างๆซึ่งพระคติธรรมที่ประทานเพื่อให้ชาวพุทธได้น้อมนำหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตและการทำงานเพื่อให้บรรลุถึงความสุขและความสำเร็จ ด้านการสงเคราะห์เมื่อยามเกิดภัยพิบัติขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งส่งผลให้มีผู้ประสบความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนั้นพระองค์ได้ประทานความช่วยเหลือด้านต่างๆเสมอมา โดยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีพระดำริให้วัดต่างๆทั่วประเทศที่มีศักยภาพเพียงพอจัดตั้งโรงทานช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวและได้ประทานเงินเพื่อให้นำไปจัดซื้อหน้ากากอนามัยแจกจ่ายแก่พระสงฆ์และสามเณรในวัดทั่วประเทศอีกทั้งมีพระดำรัสให้คณะสงฆ์ทั่วประเทศร่วมกันแผ่เมตตาจิตเพื่อให้ผู้ประสบภัยผ่านพ้นภัยพิบัติไปได้โดยสวัสดิภาพนอกจากนี้ได้ประทานพระอุปถัมภ์แก่สถานศึกษาโรงพยาบาลและสถานสงเคราะห์ต่างๆโดยประทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาทั้งสามัญศึกษาและปริยัติศึกษา ประทานทุนสงเคราะห์แก่ผู้ป่วยที่ขาดแคลนและประทานเงินดูแลผู้สูงอายุให้มีความสุขตามอัตภาพในวัยชรามาอย่างต่อเนื่องอาทิ โรงเรียนวัดราชบพิตรเขตพระนครกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุวาสนเวชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งประทานพระอุปถัมภ์ในการสร้างและปฏิสังขรณ์วัดต่างๆทั่วประเทศเพื่อเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญของชาวพุทธ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามมาตั้งแต่พุทธศักราช 2552 ถึงปัจจุบัน โดยได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เป็นวัดประจำรัชกาลเมื่อพุทธศักราช 2412 ให้เป็นพุทธศาสนาที่มีสภาพมั่นคงสง่างามสืบไป พระกรณียกิจต่างๆของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ล้วนเป็นประโยชน์ต่อการพระพุทธศาสนาและประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ ผมวีรศักดิ์ขอบเขต สวัสดีครับ